จิ้นดูอะไรอยู่อ่ะ
นี่เลยจ้าแอปใหม่ ห้องเรียนเพื่อนใจวัยรุ่นของสกรอำเภอสามพรานว้าวมากเลยนะแก นี่นี่เดินเข้าไป
แล้วมันมีอะไรบ้าง
มันมีเกี่ยวกับพวกกฎหมายอาชญากรรมพวกของสิ่งเสพติดที่แบบไม่ถูกต้องอ่ะแล้วก็มีห้องร้องเรียน แอปมันว้าวเหมือนห้องห้องเรียนเสมือนจริงเลยแกลองเดินเข้าไปดิแบบว่ามีทุกอย่างนะอยากรู้อะไรก็ค้นหาใช้งานได้ทุกที่ลองเดินเข้าไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนี้ตรงนี้ว้าวจริงๆเลยนะไม่เชื่อเธอลองไป
ต้องไปลองแล้วล่ะ
เออเธอลองไปโหลดมาเลยนี่เรา
แล้วโหลดได้ที่ไหนหรอ
เดี๋ยวเราจะค้นหาให้ดูนะอ่ะ ว่ามันคือแอปอะไร นี่ กดดูนะ นี่แอปนี้เลยค่ะนี่กดดาวน์โหลดที่ Play Store ได้เลย อืมน่าสนใจมากใช้งานง่ายมากอยากรู้อะไรคือกดเข้าไปดูได้ตรงนี้ได้เลยลองไปโหลดดู
ต้องไปลองแล้วล่ะ
เออลองเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภัตราเอี่ยมรุ่งเรืองค่ะ เรียนระดับชั้นมปลายค่ะ
การที่เข้าไปเรียนรู้ในห้องเรียนเสมือนจริงค่ะ ได้เข้าไปเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะ จากการที่เข้าไปเรียนรู้ในห้องเรียนเสมือนจริงนะคะ ก็จะได้เรียนรู้เรื่องมีใบงาน มีสื่อ มีอีบุ๊ก มีเรื่องยาเสพติดค่ะ
ความรู้สึกที่ได้เรียนรู้ด้วยตนเองด้วยวิธีการนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครั้งแรกที่เข้าไปรู้สึกตื่นเต้นค่ะ มันดูแปลกใหม่ ดูเป็นอะไรที่ทันสมัยมากขึ้น แล้วก็ดูแบบเข้ากับเด็กยุคนี้มากขึ้น มันดูเป็นการเรียนรู้ได้แบบวิธีง่าย และก็น่าสนใจมากๆ
ค่ะคิดว่าวิธีการเรียนรู้ในรูปแบบนี้ค่ะ มันดีไหมแล้วก็มันเหมาะสมไหมคะ
ดีมากค่ะ เพราะว่าสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง เรียนรู้ได้ เรียนรู้ง่ายด้วย แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพร บุญเมธชั้นเรียนชั้นมปลาย
ทันทีที่คุณครูอะค่ะเอาแอปพลิเคชันตัวนี้หรือห้องเรียนเสมือนจริงตัวนี้มาให้เนี่ยความรู้สึกแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึก ดีมากครับ แล้วก็มันเป็นแบบเรียนรู้ได้ง่าย เข้าใจได้ง่ายครับ แล้วก็เรียนที่ไหนก็ได้มันคล้ายๆเล่นเกมอะครับ แล้วมันก็ดูน่าตื่นเต้นน่าสนใจครับ แล้วก็ให้ความรู้ให้สาระด้วยครับ
หลังจากที่นักศึกษาได้เข้าไปเรียนรู้ความรู้ต่างๆค่ะจากห้องเรียนเสมือนจริงแล้วเนี่ยนักศึกษานำความรู้ไปใช้ในเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็จะยกตัวอย่างเป็นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าครับภัยอันตรายใกล้ตัวที่วัยรุ่นหลายๆใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้ครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาสามารถร้องเรียนได้ภายในแอปครับ
มีความ แบบทันสมัยเข้ากับยุคสมัยนี้กับเด็กรุ่นใหม่ค่ะ คือเข้าใจง่าย เข้าใจง่ายตอบโจทย์กับสมัยนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ว่าต้องมานั่งดูคลิปต้องมาตอบคำถาม อันนี้แบบวัยรุ่นวัยรุ่นค่ะ
ถูกใจ
ค่ะแล้ว
น่าค้นหา
อายุ เท่าไหร่ก็เข้าใจได้เล่นได้อยู่ค่ะ
เกิดประโยชน์ไหม
ค่ะเกิดประโยชน์
แล้ว
ประโยชน์
พอใจกับสื่ออันนี้มากน้อยเพียงใด
ก็
พอใจ
พอใจค่อนข้าง
ระดับหนึ่งค่ะ
เยอะอยู่ค่ะ
ให้ความรู้ไหม
ค่ะให้ความรู้แล้วก็ให้ความทันสมัยแล้วเราก็ตาม
อ่า
ตามยุค
ตามยุคตาม
ค่ะโอเค
ตามเทคโนโลยีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ